สวัสดีครับผมเกษมสุนทรา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนภูวัดพิทยาคมสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการศึกษาจบม สาม ม ห้า จากโรงเรียน ยโสธรพิทยาคม จังหวัดยโสธร ประวัติการทำงาน ประวัติการทำงานทำงาน บรรจุครั้งแรกวันที่เจ็ด กันยายน สองห้า สามศูนย์ ที่โรงเรียนนาจรวย อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นย้ายมา โรงเรียน สมเด็จพระญาณสังวร จังหวัดยโสธรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และย้ายมาสังกัดโรงเรียนภูวัดพิทยาคมเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อย สี่สิบ ครับจนถึงปัจจุบันครับสำหรับครอบครัว แต่งงานกับคุณครูจิตติมาสุนทราครูโรงเรียนภูวัดพิทยาคม วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญครับมีบุตรด้วยกันสามคน กับหลักในการทำงานเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานตรงไปตรงมาคติในการทำงานก็คือคลองกลนคลองคนคลองงานก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ที่ให้โอกาสโรงเรียนภูวัดพิทยาคมได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้พัฒนา โรงเรียนขึ้น จนถึงระดับปัจจุบันและก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารคนแรกก็คือท่านดอกเตอร์วชิระดวงมาศพล ที่ให้โอกาส ผมในการทำงานด้านเอกสารต่างๆจนเป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานต่างๆครับขอบคุณครับ ครับก็อยากจะฝาก คุณครูน้องๆลูกๆและหลานปัจจุบันนะครับในด้านการทำงานขอให้เป็นผู้ที่ตั้งใจในการทำงานปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างของ นักเรียนนะครับก็เอาใจใส่ในการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุค ของ คนรุ่นใหม่นะครับด้านการจัดการเรียนการสอนก็คงจะเป็นแบบทางอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็ฝากให้ตั้งใจทำงานผลิตสื่อในการทำงานนะครับก็คงจะหมดยุคของครูเก่าแล้วล่ะ พอยุคครูเก่าก็คงจะตกไปแล้วครับฝากน้องๆลูกๆหลานๆก็คือให้ทำงานอย่างตรงไปตรงมาครับผลิตสื่อด้านอิเล็กทรอนิกส์มากๆครับขอบคุณครับ